สวัสดีค่ะ มาส่งการบ้าน อี พี ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ สี่วิธีการขายแบบไม่ขายนะคะ สินค้าของเราเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็คือเราเหมือนอยู่ในตลาดของการแบ่งปันนะคะ ตลาดของการแก้ปัญหาให้กับผู้คนนะคะ ซึ่งเราจะมีสี่วิธีการที่เราจะขายสินค้าให้กับเขาแบบไม่ขายนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ การคิดแบบเป็นผู้ให้เลยนะคะ ก็คือเริ่มจากการลดอีโก้ในตัวเราเองเนี่ยนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถได้เห็นถึงความต้องการของลูกค้านะคะ ถามถึงปัญหาเขานะคะ ว่าเขามีปัญหาอะไรก็คือใช้การถามให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้รู้ถึงความต้องการของเขานะคะ ซึ่งในการถามนั้นเราก็อย่าทำให้ลูกค้านั้นรู้สึกผิดนะคะ ให้ลูกค้าเขาได้รู้สึกถึงความอุ่นใจสบายใจนะคะ ที่ได้คุยกับเรานะคะ หาข้อดีของเขาให้ได้นะคะ หาข้อดีของเขาแล้วก็ชื่นชมเขานะคะ แล้วก็ข้อมูลที่เราแบ่งปันเนี่ย เราอาจจะแบ่งปันมากกว่าสิ่งที่เราขายนะคะ เช่นพวกข้อมูลอื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราต้องเล่า ต้องเล่าเรื่องให้เป็นนะคะ เหมือนเป็นหมอดูนะคะ ที่สามารถรู้เห็นเหตุการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ซึ่งแสดงก็แสดงถึงความห่วงใยให้กับเขา ก็คือการคิดแบบเป็นผู้ให้นะคะ สองก็คือให้เราได้รู้จุดประสงค์นะคะ ของลูกค้าอย่างแท้จริงนะคะ ว่าที่จริงถ้าเขามาจุดเนี้ย เขาทักมาหาเราเนี่ย เขาต้องการอะไรนะคะ ถ้าเขาอยากผอมนะคะ เราก็ให้มองไกลกว่าตัวเขาเลยนะคะ ว่านอกจากเขาจะผอม อ่ะ ถ้าเขาอยากผอม ผอมแล้วเขาได้อะไร เขามีความสวยขึ้นใช่ไหม อะไรเงี้ย สุขภาพเขาดีขึ้นใช่ไหม อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือให้เราเล่าสตอรี่ให้เขาฟังนะคะ เพื่อที่จะเหมือนแบบว่าให้เขาได้เห็นภาพ จินตนาการภาพไปกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเนี่ยนะ ถ้าไม่ลดไขมันตั้งแต่ตอนนี้นะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง โรคอะไรจะตามเข้ามาบ้างนะคะ แต่ถ้าเขามากินสินค้านะคะ ถ้าเขามากินสินค้าแล้วเขาจะได้รับอะไรนะคะ ผลลัพธ์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเขาบ้าง เราก็เล่าให้เขาได้จินตนาการนะคะ บอกถึงสิ่งดีๆนะคะ ที่เขาจะได้รับนะคะ หลังได้รับว่าเขาจะได้รับอะไรบ้างในอนาคตนะคะ สาม สามก็คือการเป็นผู้ให้ก่อนนะคะ ให้ก็คือหมายความว่าเมื่อเรารู้ว่าสินค้ามันดี รู้ว่ารีบอนดีนะคะ เราก็อาจจะเล่าให้เขาฟังนะคะ ว่ามันดียังไงนะคะ เรา เราอินสินค้ายังไงนะคะ เมื่อกินแล้วมันเป็นยังไงก็เล่าสู่เขาฟังนะคะ ให้บอกว่ามันจะแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไง ถ้าเขามาได้กินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็คือเขาจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ ถ้าถ้าเขาตัดสินใจที่จะมานี่นะคะ แล้วตอนนั้นก็คือถ้า ถ้าเรามีสินค้านะคะ เราก็อาจจะให้เขาได้ลองชิมสินค้าที่เรามีอยู่ เช่น อาจจะเป็นตัว กาแฟนะคะ เป็นตัวกาแฟหรือเป็นอะไรก็ตามที่เรามีอยู่ในตอนนั้นนะคะ แล้วก็ คือเพื่อสร้างความสบายใจให้กับเขาว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาขาย แต่เราห่วงใยเขาจริงๆนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือต้องฝึกใช้เครื่องมือให้เป็นค่ะ คือ ก็คือเปิด เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้ รับฟังข้อมูลอย่างเต็มที่นะคะ เช่นก็คือเครื่องมือที่สำคัญของเราก็คือหนึ่งก็คือไวน์ไขมันนะคะ ว่าให้เขาได้ฟังว่าเขามีปัญหาอะไรที่เหมือนกับในไวน์ไขมันบ้างนะคะ ให้เขาได้ใช้จินตนาการว่า เขาอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนนะคะ เขาอยากได้ผลลัพธ์แบบไหน เราก็คือให้เขาหาจุดโฟกัสของเขาให้เจอนะคะ เพราะถ้าเขาเจอเนี่ยเขาจะรับรู้ด้วยตัวเองเลย แล้วเขาก็จะกลับมาหาเราอย่างมีความสุขนะคะ เรื่องราคงราคาเขาก็จะไม่ถามแล้วนะคะ เพราะว่าเขาได้เห็นทุกอย่างหมดแล้วนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าธุรกิจที่เราทำอยู่มันเป็นธุรกิจแห่งการแบ่งปันนะคะ เครื่องมือที่เราใช้มันเป็นเครื่องมือที่ใช้แก้ปัญหาให้ผู้คนนะคะ โดยที่มันเครื่องมือของเรามันสามารถแก้ปัญหาสุขภาพให้เขาได้นะคะ ยิ่งเราให้เขาเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้กลับมาเท่านั้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ